นะครับหนึ่งล้านห้าแสนวิว เดี๋ยวอาจารย์แป๊บหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเก้าโมงเช้านุ่มโจไม่ได้ขอเงินเลยครับขอคนละหนึ่งแช่ได้ปะครับ เก้าโมงเช้าที่ YouTube ช่องสาวน้อยแพงปล่อยเพลงใหม่นะครับเลือกเขาสาอ้าย แล้วก็พี่น้องชมอยู่นี่เกือบแสนคนนะครับพรุ่งนี้เช้าเอาให้ติดหนึ่งมาแรงเลยนะครับผลงานเพลงเลือกเขาสาอ้ายนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอาอิละมาบัดนี้พร้อมแล้วเนาะ ขอทางอีกรถปูสุนชัยสิออกนะครับเอาแป๊บหนึ่งครับ อ่ะโอเคเนาะอาจารย์เนาะจบแบบที่ได้ฟังแท้ครับ กับผลงานเพลงนี้ครับสั่งซื้อเสียงครับ ศิลปินสาวน้อยมหัศจรรย์ ธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เด็กน้อยตาดำๆซ้ำไว้สิบหกปีครับพี่น้อง หอบฝันแบกความทุกข์หอบความสุข ลากกระเป๋าจากจังหวัดศรีสะเกษไปหานุ่มโจ หลังเวที หอบฝันมาหลังห้านครับ
เด็กตา ดำดำก่อนพูดมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่ พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อวางสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพำเก็บวุฒิมสามอย่างน้ำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พร้อมยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่คือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจค่ะ
ขอเสียงคนรวยนะครับ ว่าที่เศรษฐีคนใหม่งวดจะมานะครับดีใจหลายพี่น้อง ทุกๆคน
ลองในซอยกันลองนะคะเด้อ หอบเอาความฝัน ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พอยืนงงพอหัวหน้าวงรับเอาหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่คือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หา
อันนี้พี่สาวพี่สาวแม่ฮันนี่เนาะ โอ้ โอ้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ขอบคุณค่ะ
นะครับอันนี้พี่สาวแม่ฮันนี่จริงๆเนาะคุณ